สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาขอนำเสนอความคืบหน้านะครับผมการสร้างอาคารกรุ๊ปทัวร์นะครับสนามบินดอนเมืองเพิ่งสร้างเสร็จสดๆร้อนๆนะครับแต่ติดอุปสรรคจากพิษโควิดนะครับผม-19ต้องลุ้นบอร์ดเคาะแก้ไขสัญญาอีกทีหนึ่งนะครับผมนายมนชัย ตโนดรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.นะครับเปิดเผยว่าโครงการก่อสร้างอาคารบริการผู้โดยสารบริเวณลานจอดรถบัสนักท่องเที่ยวนะครับผมหรืออาคารกรุ๊ปทัวร์ภายในสนามบินดอนเมืองได้แล้วเสร็จประมาณวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาโดยสนามบินดอนเมืองจะเข้าตรวจงานภายในสัปดาห์หน้าสำหรับการก่อสร้างในภาพรวมมีปัญหาเล็กน้อยเนื่องจากติดอุปสรรคเรื่องเสาไฟฟ้าแรงสูงและสายการบินนะครับผมขอพื้นที่จอดรถเพิ่มเติมส่งผลให้ต้องปรับแบบเล็กน้อยแต่พื้นที่ใช้งานและวงเงินการก่อสร้างอยู่ในระดับเดิมนอกจากนี้ผู้รับเหมาขอขยายระยะเวลาในการก่อสร้าง 38 วันจากเดิมสิ้นสุดสัญญาวันที่ 15 เมษายน 2563 เป็นวันที่ 23 พฤษภาคม 2563 แทนเนื่องจากการนำเข้าลิฟต์จากประเทศจีนติดปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับผมทางนี้สนามบินดอนเมืองจะรายงานปัญหาให้ฝ่ายกฎหมายของทอท.รับทราบจากนั้นจึงจะเสนอคณะกรรมการบอร์ดนะครับบริษัทเพื่อพิจารณาแก้ไขสัญญาที่เกิดจากอุปสรรคการก่อสร้างต่อไปนะครับผมรายงานว่าโครงการก่อสร้างอาคารกรุ๊ปทัวร์ตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถรับนักท่องเที่ยวติดกับอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศอาคารที่1นะครับผมทางทิศเหนือของสนามบินดอนเมืองมีบริษัท Power Line นะครับ Engineering จำกัดมหาชนหรือ PLE เป็นผู้รับเหมาด้วยวงเงินประมาณ 200 ล้านบาทนะครับการก่อสร้างเริ่มต้นในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2562 ที่ผ่านมาเดิมคาดการก่อสร้างจะใช้เวลาทั้งหมด 150 วันหรือแล้วเสร็จภายในวัน 15 เมษายน 2563 เพื่อให้ทันรองรับการเดินทางของผู้โดยสารนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2563 อาคารแห่งนี้มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 3,000 ตารางเมตรแต่จะไม่มีเคาน์เตอร์เช็คอินเหมือนอาคารผู้โดยสารทั่วไปภายในจะเป็นพื้นที่โล่งไว้ให้ผู้โดยสารจัดกระเป๋าเดินทางก่อนขึ้นเครื่องโดยเฉพาะผู้โดยสารกลุ่มกรุ๊ปทัวร์ที่นิยมซื้อของฝากจำนวนมากนะครับ